อาหารยอดนิยมในอันดับที่ 1 นั่นก็คือ ต้มยำกุ้งนั่นเองครับ อาหารจานนี้ครองความนิยมสูงสุด และเป็นที่รู้จักของคนเกือบทั่วโลก ซึ่งผลจากการสำรวจอาหารไทยในต่างประเทศ ได้รับความนิยมมากถึง99%เลยทีเดียวครับ ลักษณะที่ดีของต้มยำกุ้งนั้น รสชาติที่ได้จะเป็นรสเปรี้ยวนำเล็กน้อย ไม่เผ็ด มีกลิ่นหอมของตะไคร้ ใบมะกรูด และได้กลิ่นหอมจากกุ้ง สีของน้ำต้มยำนั้นจะมีสีของมันกุ้งลอยหน้า เนื้อกุ้งจะนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง และไม่มีกลิ่นคาวครับ ส่วนเคล็ดลับในการทำต้มยำกุ้งนั้น จะอยู่ที่การลวกกุ้งในน้ำสต๊อก เพราะจะทำให้น้ำสต๊อกมีกลิ่นกุ้ง แต่จะต้องรอให้น้ำสต๊อกเดือดก่อนนะครับ ถึงจะนำกุ้งลงไปลวก เพราะจะทำให้ไม่มีกลิ่นคาว และให้ใส่ตะไคร้และน้ำปลาในขณะที่น้ำสต๊อกเดือด เพื่อจะได้กลิ่นหอมของตะไคร้และน้ำปลาจะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวอีกด้วยครับ การใช้ใบมะกรูดนั้นจะต้องเลือกใบแก่กำลังดี และจะต้องฉีกด้วยนะครับ ถึงจะมีกลิ่นหอม ส่วนพริกขี้หนูนั้นเราจะใช้พริกขี้หนูสวนถึงจะหอมนะครับ แล้วควรใส่ทีหลัง หากต้องการรสเผ็ดก็ใส่พร้อมตะไคร้นะครับ ส่วนการทำน้ำสต๊อกนั้น เราควรจะต้องใส่เปลือกกุ้งและหัวหอมในน้ำสต๊อก เพราะจะทำให้น้ำสต๊อกมีกลิ่นหอมของกุ้ง และมีรสหวานด้วยครับ ทีนี้เราจะมาดูส่วนผสมในการทำต้มยำกุ้งสำหรับ2ที่กันนะครับ ประกอบด้วย กุ้งก้ามกราม 4 ตัว มันกุ้ง 2 ช้อนโต๊ะ ตะไคร้ 2 ต้น ใบมะกรูด 2 ใบ พริกขี้หนูสวนเขียวแดง 8 เม็ด ผักชี 1 ต้น น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 2 เศษ 1 ส่วน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ น้ำสต๊อก 3 ถ้วย ทีนี้เราจะมาดูส่วนผสมน้ำสต๊อกไก่กันบ้างนะครับ ประกอบด้วยโครงไก่เศษ1ส่วน 2 กิโลกรัม หัวหอมไทย 3 หัว น้ำ 4 ถ้วย ตะไคร้ 1 ต้น และรากผักชีอีก 3 รากครับ ส่วนวิธีการทำน้ำสต๊อกนะครับ จะมีดังนี้ครับ นำไก่เอามาเลาะไขมันออกให้หมด ล้างด้วยน้ำสะอาด สับเป็นชิ้นใหญ่ หลังจากนั้นให้ใส่น้ำในหม้อแล้วตั้งไฟ ใส่โครงไก่สับลงไป ทุบรากผักชี ตะไคร้ หอมแดง แล้วใส่ลงไปในหม้อ หมั่นตักฟองออกนะครับ แล้วตั้งไฟเคี่ยวทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที พอเดือดให้ยกลงแล้วกรองเอาแต่น้ำเพื่อใช้เป็นน้ำสต๊อกนะครับ ส่วนวิธีการทำต้มยำกุ้งนั้นจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ นำน้ำสต๊อกที่ต้มจากโครงไก่ขึ้นตั้งไฟ ในขณะเดียวกันให้ล้างและแกะเปลือกกุ้ง รีดเอามันกุ้งออก ผ่าหลัง เอาหัว และหางออก และส่วนที่รับประทานไม่ได้ออกให้หมดนะครับ จากนั้นให้ใส่ต้นตะไคร้ หอมแดงลงไปในน้ำสต๊อก พอเดือดให้ใส่เปลือกกุ้งและหัวกุ้ง เพื่อให้มีกลิ่นหอมของกุ้ง แล้วกรองเอาแต่น้ำเพื่อทำน้ำสต๊อก ต่อไปก็ให้ล้างตะไคร้ใบมะกรูด และพริกขี้หนูขึ้นมาเตรียมไว้นะครับ สำหรับตะไคร้นั้นให้ตัดส่วนแก่ของตะไคร้ออก แล้วซอยบางๆ แช่ในน้ำที่ผสมน้ำมะนาว โดยใช้อัตราส่วน 1 ถ้วยต่อน้ำมะนาว 2 ช้อนชา และในขณะเดียวกันก็นำน้ำสต๊อกใส่ลงไปในหม้อ ตั้งไฟปานกลางให้พอเดือด นำกุ้งมาลวกพอสุก แล้วตักขึ้นใส่ถ้วยพักเอาไว้นะครับ เมื่อน้ำสต๊อกเดือดอีกครั้ง ให้ใส่ตะไคร้ซอยที่เตรียมเอาไว้ แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว แล้วใส่กุ้ง ใบมะกรูดฉีกและพริกขี้หนู หลังจากนั้นให้ยกลงจากเตา แล้วโรยด้วยผักชี และเพื่อให้ต้มยำมีสีสันที่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะหยอดมันกุ้งลงไป ซึ่งจะมีวิธีการทำดังต่อไปนี้นะครับ ให้นำมันกุ้งมาผัดด้วยน้ำมัน ให้ใช้ไฟอ่อนผัด พอให้หอม เมื่อออกสีสันให้ตักใส่ภาชนะ อัตราส่วนที่ใช้ในการผัดมันกุ้งนั้นก็คือ มันกุ้ง 2 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะครับ ส่วนวิธีการเสิร์ฟนั้นให้ตักต้มยำกุ้งใส่ถ้วย แล้วตักมันกุ้งหยอดข้างบน ตกแต่งด้วยผักชีที่เด็ดเป็นช่อๆพร้อมเสิร์ฟ เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการทำต้มยำกุ้งครับ